สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะกลับมาพบกับครูแจมนะคะ ครูสารพีเพชรศรีในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาพบกันในเรื่องการนำเสนอข้อมูลและสารสนเทศนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อพูดถึงการนำเสนอข้อมูลและสารสนเทศนะคะ จะมีอยู่มากมายหลายรูปแบบกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สื่อสิ่งพิมพ์ วารสารต่างๆ เอกสารการรายงานต่างๆ วีดิทัศน์บันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะ ในรูปแบบของ CD หรือวิดีโอก็ได้นะคะ หรือแม้แต่การใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามามีส่วนร่วมในการนำเสนอข้อมูลและสารสนเทศนะคะ อย่างเช่นที่เราจะรู้จักกันในเรื่องของ e-book นะคะ หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่วันนี้นะคะครูจะพามา รู้จักกับการนำเสนอด้วยบล็อกค่ะ นักเรียนพอคุ้นๆกับคำว่าบล็อกกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูว่าความหมายของบล็อกเนี่ยเป็นยังไง และก็มีวิธีการสร้างยังไง ซึ่งวิธีการสร้างก็ง่ายดายมากเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูขอพูดถึงความหมายของบล็อกนะคะ บล็อกเป็นคำรวมมาจากคำว่าเว็บบล็อกนะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ประเภทหนึ่ง ที่ผู้เขียนสามารถบันทึกสิ่งที่ต้องการนำเสนอลงไปได้ง่าย และรวดเร็ว เช่น บล็อกการท่องเที่ยว บล็อกการทำอาหาร บล็อกงานอดิเรกนะคะ โดยจะเขียนออกมาในรูปแบบของข้อความ รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว เพลง หรือวิดีโอก็ได้ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างอิสระ นะคะ เด็กๆนะคะ เคยใช้บล็อกกันอยู่แล้วนะคะ เช่น เข้าไปอ่านสิ่งที่สนใจต่างๆนะคะ อย่างเช่นการเรียนก็ดีนะคะ งานอดิเรกนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งเจ้าของบล็อกเนี่ยจะเป็นคนสร้างไว้ แล้วเราเข้าไปดู เข้าไปศึกษา เข้าไปอ่านนะคะ ในนั้นก็จะสามารถแสดงความคิดเห็นลงไปได้นะคะ และเจ้าของบล็อกก็จะมาตอบกลับแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้ถามหรือได้ออกความคิดเห็นไปแบบนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูการเขียนบล็อกโดยใช้โปรแกรม blogger.com นะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องมี Gmail ก่อนนะคะ เพื่อจะเข้าไปสร้างบล็อกได้นะคะ ถ้านักเรียนมี Gmail แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถ คลิกคำว่า sign in ในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาพิมพ์นะคะ นักเรียนก็จะพิมพ์ที่ blogger.com ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้น ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เป็นต้นเพื่อล็อกอินเข้าใช้งานนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะล็อกอินเข้าใช้งานของ Google นะคะหรือของ Gmail แล้วนะคะ นักเรียนจะสังเกตมุมด้านขวามือนะคะ มีชื่อของนักเรียนอยู่และก็จะแสดงบัญชี Google นะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเรานะคะได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบของ Gmail แล้วนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะสามารถพิมพ์คำว่า blogger นะคะ .com ลงไปด้านบนนะคะ ในช่อง address ได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์ blogger.com มาแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้นะคะ นักเรียนจะได้เป็นหน้าตาของในรูปแบบของเริ่มต้นการสร้างเว็บบล็อกเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่ง หน้าตานะคะจะต่างๆตรงนี้นะคะ จะสามารถแก้ไขได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูจะพาสร้างบล็อกใหม่กันก่อนนะคะ ในส่วนของชื่อบล็อกตรงนี้นะคะ ในส่วนของชื่อบล็อกตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ สามารถตั้งด้วยตัวเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ อย่างเช่น Cook with me นะคะเดี๋ยวเอามาเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ดีกว่านะคะ โอเค Cook with Jam นะคะ หลังจากนั้นนะคะในช่อง URL นะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของลิงก์เข้าสู่ของเว็บบล็อกของเรานะคะ ตรงนี้จะต้องตั้งเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตั้งเลยนะคะ ถ้าชื่อของเราตั้งได้นะคะ เขาจะแสดงว่าใช้ที่อยู่บล็อกนี้ได้นะคะ แต่ถ้าชื่อของเราไม่ได้นะคะ จะเป็นแบบนี้ นะคะ จะแสดงว่าขออภัยใช้ที่อยู่บล็อกนี้ไม่ได้นะคะ ก็คือใช้ซ้ำกับผู้อื่นนั่นเองนะคะ ถ้าได้นะคะ เราก็สามารถกดบันทึกได้เลยนะคะ หลังจากบันทึกแล้วนะคะ ในส่วนของซ้ายมือนะคะ นักเรียนจะเห็นเป็นชื่อบล็อกของเรานะคะ นักเรียนสามารถกดดูคำว่าดูบล็อกตรงนี้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะบล็อกของเรานะคะก็ยังไม่มีอะไรในนั้นนะคะ ก็จะแสดงว่าไม่มีโพสต์เลยนะคะ ก็เพราะว่าเราเพิ่งทำการสร้างเสร็จนะคะ เรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลใดๆลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะสิ่งที่เราจะทำนะคะ ก็จะมีในส่วนของโพสต์ตรงนี้นะคะ โพสต์ตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงข้อมูลนะคะ หรือสิ่งต่างๆที่เรานะคะได้ ใส่ลงไปนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ สถิตินะคะ ความคิดเห็นเราก็สามารถเช็คได้รายได้นะคะ หน้าเว็บนะคะ การออกแบบนะคะ การออกแบบตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถจัดส่วนรูปแบบต่างๆได้นะคะ ว่านักเรียนนะคะจะให้ไปอยู่ตรงไหนนะคะ ก็สามารถกดแก้ไขได้นะคะ อย่างเช่นส่วนหัว นะคะ อย่างเช่นส่วนหัว เราจะสามารถใส่รูปภาพได้นะคะ หรือจะสามารถแก้ไขชื่อได้นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็กดบันทึกนะคะ ต่อไปธีมนะคะ ธีมเราสามารถเลือกได้จากรูปแบบสำเร็จรูปนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะสามารถเลือกได้ตรงตามกับ จุดประสงค์ของบล็อกที่เราสร้างนะคะ ถ้าเราสร้างเกี่ยวกับอาหารนะคะ ลองดูซิ อันไหนที่จะสามารถใช้กับของเราได้นะคะเดี๋ยวครูเลือกอันนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ ปรับแต่งก็ได้นะคะ ถ้าปรับแต่งก็จะสามารถใส่สี นะคะ จะสามารถ ใส่สีต่างๆได้นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตัวหนังสือนะคะ นักเรียนต้องการตัวหนังสือนะคะ รูปแบบฟอนต์แบบอักษรรูปไหนนะคะ นักเรียนเลือกได้เลยนะคะ ขนาดนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคนะคะ นักเรียนก็เลือกปรับได้นะคะ ตามความต้องการของเราเลย หลังจากนั้นก็กดบันทึกตรงนี้นะคะ โอเค เขาก็จะอัปเดตบล็อกให้เรา นะคะ หลังจากนั้น เดี๋ยวเราเลือกธีมก่อนละกันนะคะ ใช้นะคะ โอเคค่ะ การตั้งค่าต่างๆนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับบล็อกของเรานะคะ ส่วนบุคคลนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับว่าสิ่งที่เราต้องการตั้งค่าเนี่ย เราต้องการให้แสดงอะไรบ้างนะคะ ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงนะคะ โพสต์ ความคิดเห็นต่างๆนะคะ หลังจากที่เราเลือกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูบล็อกนะคะ บล็อกของเรานะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ แต่ลองมาแก้ไขดูสิคะ เราจะสามารถทำอะไรได้บ้างในบล็อก นะคะ อย่างเช่นการออกแบบนะคะ หน้าเว็บ การโพสต์นะคะทีมและการปรับแต่งนะคะเราจะสามารถปรับแต่งได้ไหมนะคะ เลือกรูปภาพนะคะ รูปภาพ เอาที่สอดคล้องนะคะกับสิ่งที่เราตั้งนะคะอาหารนะคะเราก็สามารถเลือกอาหารได้นะคะ ลองดูนะคะ เสร็จสิ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเวลามีการแก้ไขนักเรียนจะต้องบันทึกทุกครั้งนะคะ แล้วนักเรียนลองกด refresh ดูนะคะ เห็นไหมคะ หน้าเว็บบล็อกของเรานะคะก็จะเปลี่ยนรูปแบบตามที่เราเลือกนะคะแต่ทั้งนี้เรายังไม่มีโพสต์นะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้างโพสต์กันดูสักโพสต์นะคะ การสร้างโพสต์นะคะก็ไม่ยากนะคะเราจะไปที่คำว่าโพสต์ใหม่นะคะสร้างโพสต์ใหม่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนเขียนลงไปตรงนี้นะคะเขาจะไปแสดงอยู่หน้าเว็บบล็อกนะคะเป็นเรื่องๆไปนะคะเดี๋ยวเราลองเขียนดูสักนิดนะคะตัวอย่างนะคะ ต้มยำ กุ้งนะคะ ส่วนผสม นะคะ ลองดูนะคะ1 2 3นะคะวิธีการทำนะคะ1 2 3นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะนักเรียนค่ะเป็นตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถเลือกนะคะเลือกไฟล์รูปนะคะที่เรามีนะคะเพื่อมาใส่เป็น ส่วนประกอบได้นะคะเขาก็จะอัปโหลดนะคะ โอเคเลือกนะคะ รูปของเรานะคะก็จะมาอยู่ใน หน้าโพสต์ของเราแบบนี้นะคะ เราสามารถปรับรูปแบบฟอนต์อันนี้จะทำลักษณะคล้ายๆกับ Microsoft Word นะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถตกแต่งได้นะคะ ตามที่เรานะคะเลือกไว้เลยนะคะโอเคค่ะหลังจากนั้นก่อนที่จะเผยแพร่นะคะเดี๋ยวเราดูตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวอย่างนะคะเขาก็จะไปขึ้นแสดงในหน้าเว็บบล็อกของเราแบบนี้เป็นต้นนะคะ เราดูตัวอย่างไปแล้วนะคะเราลองกดคำว่าเผยแพร่ดูนะคะ เผยแพร่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีแล้ว1โพสต์นะคะเราก็จะมีแล้ว1โพสต์นะคะ เดี๋ยวเราลอง refresh ดูนะคะ โพสต์ที่เราได้โพสต์วันนี้นะคะก็จะขึ้นมาอยู่ในหน้าเว็บบล็อกของเราแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถคลิกอ่านได้เลยค่ะเขาก็จะรันไปหน้าแบบนี้ นะคะ แสดงความคิดเห็นนะคะเราจะสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้ในส่วนของตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้า เราแสดงความคิดเห็นไปแล้วนะคะ เจ้าของเว็บบล็อกนะคะ จะสามารถมาตอบกลับโต้กลับของเราได้ นะคะ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่อง การนำเสนอข้อมูลและสารสนเทศนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะสำหรับการสร้างบล็อกนะคะ เพื่อนำเสนอข้อมูลและสารสนเทศนะคะ ครูแจ่มหวังว่านะคะ นักเรียนทุกคนจะสามารถสร้างเว็บบล็อกเป็นของตัวเอง และก็เข้าใช้งานได้นะคะ เพื่อเขียนเรื่องราวต่างๆนะคะ เผยแพร่เรื่องราวต่างๆ ให้ผู้อื่นได้รับรู้นะคะ ในสิ่งที่เรานะคะสนใจนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ครูแจ่มขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ